เอ่อ ขอบคุณนะครับ ประเทศไทยที่มี เอ่ออันนี้พูดตรงๆเลยนะครับ ถ้าไม่มีประเทศไทยผมไม่รู้ชีวิตผมไปถึงไหนแล้วนะครับผม นะขอขอบคุณมากๆผมอยู่ประเทศไทยก็อบอุ่นมากนะครับผมก็
ครับ ครับผม
ครอบครัวก็อยู่ ด้วยกันนะครับผมก็มีงานมีทำมีงานทำ ทุกวันนะครับผมแล้วก็
ครับผม
อยู่กับบริษัทผม ก็ ทำงานมีความสุขด้วยนะครับผม ก็รู้สึกดีใจแล้วก็คิดถึงพี่ๆที่ร่วมงานด้วยกันนะครับ ที่วันนี้เราก็ต้อง แยกย้ายไปทำ งานของตัวเองแต่ละคนนะครับผม
จากนี้พี่จะเข้าจะไปทำงานที่ไหนต่อ
ที่มหาดเล็กซอยหนึ่งนะครับ
เรามีงานประจำอยู่แล้ว
มีมีประจำอยู่แล้วครับ
พี่เข้ามาช่วยเหลือตั้งแต่วันแรกเลยไหมคะ
วันที่สองพออาคารถล่มนะครับ
แล้วความรู้สึกเป็นยังไงบ้างตั้งแต่วันแรกที่เราเห็น กองซากปรักหักพังอย่างนั้นนะคะพี่
ก็รู้สึกว่า ก็พยายามช่วยพี่ๆที่ตึก ที่ตึกถล่มออกให้หมดนะครับผมก็เท่าที่ทำได้นะครับก็เต็มที่ทุกวันนะครับ
อ่ะ พี่วันถามอีกทีค่ะพี่วันเป็นใครมาจากไหนยังไงบ้างแนะนำตัวนิดนึง
ผมเป็นคนกัมพูชานะครับผมก็
ค่ะ
มาทำงานที่เมืองไทยนะครับผมแล้วก็ ที่อาคารถล่มก็ขอลูกพี่เข้ามาช่วยลูกพี่ก็อนุญาตให้นะครับลูกพี่ก็ใจดีนะครับ
ค่ะทำไมเราถึงอยากเข้ามาช่วยคะ
เออผมเป็นคนหนึ่งที่ทำงาน เกี่ยวกับรื้อถอนแล้วก่อสร้างผมทำมาหมด เจอเหตุการณ์แบบนี้ผมก็เลย ผมก็เป็นทางขับแมคโคร ก็เลยผม น่าจะช่วยเขาได้นะผมก็เลยขอลูกพี่มา
เห็นเขาบอกว่าวันแบบสู้มากแบบทำงานแบบเต็มที่มากๆทำไมเราถึง เต็มที่ขนาดนี้ทั้งที่ตรงนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่คนในครอบครัวเรา
ผมไม่ได้คิดว่าเป็นครอบครัวใครนะครับผมก็ พี่ๆเขาก็เป็น เหมือนผมนี่แหละครับผมผมรู้สึกว่า ผมช่วยให้หมดกำลังใจผมเท่าที่ผมช่วยได้นะครับผมก็ไม่ได้ เก็บแรงเก็บอะไรไว้นะครับผม คิดว่าเหนื่อยก็พัก สู้ถ้ามีกำลังก็ไปต่อนะครับผมเพื่อ พี่ๆที่อยู่ในนั้นเขามีชีวิตรอดนะครับ อย่างน้อยก็ จากใจผม
ค่ะ
ครับผมที่มาช่วยเต็มที่นะครับ
เห็นข่าวตอนแรกออกไปว่าเราเป็นคนกัมพูชาก็เลยอยากมาช่วยเพื่อนชาวกัมพูชาด้วยอันนี้จริงใช่ไหมคะ
เอ่อ คนกัมพูชาก็มีส่วนนะครับแต่ คนในนี้ผมไม่คิดว่าผมไม่เคยคิดว่าจะเป็นคนสัญชาติใหม่นะครับผมผมก็ อยากช่วยทั้งหมดทุกคนนะครับผม
ค่ะเหนื่อยไหมคะแต่ละวัน
ก็รู้สึกว่าเหนื่อยไหมก็นิดหน่อยนะครับผมก็สู้นะครับ กับเห็นพี่ๆทีมงานกู้ภัยทุกคนเขา ทำงานด้วยจิตใจ อาสาอยากช่วยพี่ๆผมก็เต็มที่นะครับผม
เห็นบอกว่าได้รับบาดเจ็บด้วยเป็นยังไงบ้างคะเย็บห้าเข็มใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่เย็บห้าเข็มครับ
อืมเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็หายดีแล้วครับผมด้านด้านขวาไอ้ขาขวา
โดนโดนตรงไหนเอ่ย
ตรงด้านข้างขวานี่ครับผม
ข้างขวานี้นะ
ใช่ประมาณนี้
หลังจากที่เย็บหนึ่งเย็บห้าเข็มไปวันหนึ่งวันรุ่งขึ้นกลับมาทำงานต่อ
เออใช่ครับ
โอ้ทำไมสู้ขนาดนี้คะ
เออผมคิดว่า <laughs> ก็ช่วยตัดไม่ได้ก็ช่วยหลากสายแกะสายอะไรพอได้
อื
อืมก็
ม
ไม่ได้ถึงกับเดินไม่ไหวอะไรก็พอเดินได้ก็มาช่วยครับ
ค่ะ
แต่พี่ใหญ่เขาไม่อยากให้ช่วยเพราะว่าเห็นขาผมเจ็บ ผมต้องมาแล้วก็ต้องทำนะครับผมสำหรับผมนะ
อืม ค่ะแล้วเรามีความรู้ความสามารถในเรื่องของการตัดแก๊สอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ครับ อ่าใช่ครับใช่เรื่องไมโครนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ผมเป็นนะครับผมก็ผมสามารถช่วยได้เยอะนะครับผมแล้วก็ตัดแก๊สตัดเหล็กอะไรเนี่ยผมก็เป็นนะครับผมก็ ผมก็อยากช่วยนะครับ
หลังๆเนี่ยที่บอกว่ารถเบอร์สิบสี่เสียเนี่ย เกิดจากอะไรคะ
เอ่อความร้อนขึ้นนะครับ ความร้อนขึ้น
แต่ว่าขับมาสี่สิบกว่าวันไม่เป็นไรเลยใช่ไหมคะ
เอ่อเป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะครับก็ถ้าไมโครพังผมก็ไปช่วยตัดเหล็กพี่
ทดสอบทดสอบ
ค่ะ
ครับกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะที่อยู่ณอาคาร
แล้วพอหลังจากรถแมคโครพังก็ทำงานอย่างอื่นต่อเลย
ๆครับผม
นี้นะครับบางท่านอาจจะยังไม่ได้อ่านรายกลุ่มเรานะครับในเวลาประมาณเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีคณะผู้บริหารของกรุงเทพมหานครนะครับ
ไม่นี่ ก็ไป ไปกับพี่ๆแหละพี่ๆช่วยตัดเหล็กตัดอะไรก็ ไปด้วยกันกับพี่
หลายคนชื่นชมเรามากอยากจะบอกอะไรกับ
และผู้ที่เกี่ยวข้อง จะ
เอฟ ซีหรือคนดูที่ดูอยู่ตอนนี้บ้างคะ
มีพิธียืนไว้อาลัยนะครับบริเวณโดยรอบตึกอาคารสตงแห่งนี้นะครับสื่อมวลชนสามารถเก็บภาพการยืนไว้อาลัยนะครับในเวลา
ก็ขอขอบคุณที่ที่ให้กำลังใจผมนะครับแล้วก็ ให้กำลังใจพี่ๆทางกู้ภัย ทุกคน
เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีได้
ทีมงานนะครับผมก็ขอบคุณครับ
โดย ตั้งกล้องอยู่ที่บริเวณที่เรากำหนดไว้คือจุดนี้นั่นเองนะครับที่เรากำหนดให้สื่อมวลชนถ่ายภาพที่อาคารแห่งนี้ไม่ใช่
ใจนะครับผม มากๆนะครับ
แล้วไปไปรับลูกได้ยินข่าวว่าไปรับลูกกลับบ้านนะกลับมาเรียนได้
อาคารสตนะครับอาคารปัจจุบันที่ปรับปรุงแห่งนี้ ก็สามารถ
เอ่อไปรับ
ได้ไปรับมายัง
ตั้งกล้องเพื่อเก็บภาพ
มาแล้วครับ
รับมาแล้ว
การยืนไว้อาลัยในพิธียืนไว้อาลัยได้ก็ในเวลาเก้านาฬิกา
แล้วผู้ว่าหาโรงเรียนได้ที่ไหนครับได้ได้เรียนที่ไหนแถวไหน
เอ่อวัดซีเอี่ยมครับ
สี่สิบห้านาทีก็ขออนุญาตเรียนแจ้งสื่อมวลชนได้รับ
วัดซีเอี่ยม
เอ๊ะเดี๋ยวเหมือนท่านผู้ว่าจะส่งให้ลูกเรียนด้วยใช่ไหมคะ
ทราบกันก็จะได้เตรียมตัว มาตั้ง กล้องเพื่อจะเก็บภาพพิธียืน
ใช่ครับ
อ๋อบอกนิดนึงได้ไหมคะ
ไว้อาลัยในเวลาเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ
ก็ เรียนที่วัดซีเอี่ยมนะครับผมไปโรงเรียนวัน
อืม
อ๋อวัดซีเอียม
นี้เขานัดนะครับ
ค่ะ
นัดประมาณบ่ายโมงให้ลูกไปดูที่โรงเรียนนะครับ
อืม ที่มาที่ไปเป็นยังไงทำไมอยู่ๆท่านผู้ว่าถึงยื่นมือมาช่วยให้ลูกเราไปเรียนหนังสือคะ
อันนี้ผมก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
อืมแต่อยู่ๆท่านก็มาแสดงความเอ่อช่วยเหลือเราเลยใช่ไหม
อ่าครับครับเขา เห็นผมในทางน่าจะเป็นทางโซเชียล ผมลงโซเชียลก็เลย อ่า วันนั้นพี่เขาเดินมา อ่าไลฟ์สดก็เจอผมพอดีนะครับ
อืม อืม
ก็ถ่าย
ค่ะ แล้วท่านบอกว่าไงบ้างวันนั้นที่คุยกันกับท่านผู้ว่า
ท่านบอกว่า ไม่เป็นไรเรื่องบัตรหมดอายุเดี๋ยวจัดการให้แล้วเรื่องลูก ท่านก็จัดการให้ก็ขอขอบคุณท่านมากนะครับ ผมก็ดีใจมากนะผมก็
ดีใจไหมดีใจไหม
ไม่อยากได้สิ่งตอบแทนอะไรนะที่มาช่วยพี่ๆเขานะครับผมแต่สิ่งท่านผู้ว่าเขามอบให้คือ
ค่ะ
สิ่งที่ผม เอ่ออยากให้ลูกเป็นนะครับผมได้เรียนที่เมืองไทยนะครับ
ค่ะอันนี้เดี๋ยวจะเข้าเรียนชั้นอะไรคะ
อ่าคนเล็กน่าจะอ่า อ่าเขาเรียกอะไรปหนึ่งนะหรือว่า
ปหนึ่งใช่ไหม
ครับผมปหนึ่ง
คนเดียวใช่ไหมหรือมีคนโตด้วย
เอาสองคนครับผมสองคน
ค่ะคนโต
คนโตก็สิบเอ็ดขวบนะครับ
อ๋อแล้วแล้วเรียนด้วยไหมคนโต
คนโตตอนนี้ผมเอามาเรียนที่ประเทศไทยนะ
อ๋อเข้าเรียนแล้วใช่ไหมคะ
อย่างอย่างวันนี้ก็ไปดูที่โรงเรียน
ทั้งคู่เลยเหรอคะ
ใช่ทั้งคู่เลยครับ
ที่ที่โรงเรียนวัดศรีเอี่ยมเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อ ดีใจไหมคะอยากบอกอะไร
ดีใจดีใจเป็นสิ่งที่ผมเอ่ออยากให้ลูกเรียนที่เมืองไทยครับผมก็ขอแค่นี้แหละครับผมก็ทำงานปกติของผมครับผม
ค่ะ
แค่นี้ครับ
แล้วเรื่องบัตรหมดอายุเดี๋ยวท่านผู้ว่าจะจัดการให้เลยเหรอ
อันนี้ท่านไม่ต้องเอ่ออันนี้ก็ได้เดี๋ยวผมไปจัดการเองขอแค่ลูกเรียนก็พอแล้วครับ
อ๋อ
อ่าอันนี้เดี๋ยวผมไปจัดการเองก็ได้นะครับ
โอเค
สุดท้ายนี้อยากขอบคุณประเทศไทยไหมครับ
เอ่อ ขอบคุณนะครับประเทศไทยที่มี เอ่ออันนี้พูดตรงๆเลยนะครับถ้าไม่มีประเทศไทยผมไม่รู้ชีวิตผมไปถึงไหนแล้วนะครับผม ขอขอบคุณมากๆผมอยู่ประเทศไทยก็อบอุ่นมากนะครับผมก็
นะ ครับผม
ครอบครัวก็อยู่ ด้วยกันนะครับผมก็มีงานมีทำมีงานทำ ทุกวันนะครับผมแล้วก็
ครับผม
อยู่กับบริษัทผม ก็ ทำงานมีความสุขด้วยนะครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ